วันนี้ CNS จะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนที่อยู่ใน 1688 กันนะครับ เริ่มแรกนะครับเพื่อนๆเข้ามาที่เว็บไซต์ 1688 ได้เลย เข้ามาหน้า 1688 เรียบร้อยใช่ไหมครับ ตัวเลือกที่ 2 ครับ ที่มันเป็นรูปดาว อันนี้เพื่อนๆกดเข้าไปได้เลย กดคลิกเข้าไปที่ตัวเลือกที่ 2 ให้เรากดเพิ่มที่อยู่ใหม่ ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้กรอกที่อยู่ในเถาเป่าแล้ว เพื่อนๆกดตรงนี้ได้เลย จะเป็นการดึงข้อมูลที่อยู่จากเถาเป่ามานะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้มีการเพิ่มที่อยู่ในเถาเป่า ตรงนี้เราก็มาเพิ่มที่อยู่ใน 1688 ได้เช่นเดียวกันครับ ช่องแรกนะครับเป็นช่องชื่อผู้รับนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถไปคัดลอกโค้ดได้ที่หน้าบัญชีผู้ใช้ได้เลย เสร็จแล้วเลือกเมืองมณฑลเขตตำบลให้เรียบร้อยนะครับ ช่องที่ 3 จะเป็นรายละเอียดที่อยู่ตรงนี้เพื่อนๆสามารถไปคัดลอกได้ที่หน้าบัญชีผู้ใช้ของ CNS ได้เลยนะครับ ช่องต่อมานะครับจะเป็นช่องรหัสไปรษณีย์นะครับ เพื่อนๆตรงนี้อย่าลืมกรอกใส่ด้วยนะครับ ช่องต่อมาก็จะเป็นช่องเบอร์โทรศัพท์ของโกดังจีนนะครับนี้เพื่อนๆสามารถไปคัดลอกได้ที่หน้าบัญชีผู้ใช้ได้เลยนะครับ เมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เพื่อนๆอย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ จะเป็นตั้งเป็นที่อยู่เริ่มต้นนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มสีน้ำเงินด้านล่างได้เลย เพียงเท่านี้การแก้ไขที่อยู่ของเพื่อนๆก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ
ตัวเลือกที่ดีที่สุดในการนำเข้าต้อง CNS CARGO ที่เดียวจบครบทุกบริการ